เรากลับมาวิ่งต่อกันใน map นี้นะฮะ กับ map Race Clicker นะครับ วิ่งไปตก map ไปนะฮะ วันนี้มีอัปเดตมาใหม่นะครับ เพิ่มระบบใหม่เข้ามาเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับ เดี๋ยววิ่งให้ครบรอบก่อน ผมก็ยังเร็วอยู่นะ ถือว่ายังวิ่งเร็วอยู่ ครั้งก่อนมีอัปเดต rebirth เข้ามาเรา rebirth ไปแล้ว สาม ครั้งนะครับ บวกความเร่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกการชนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้เป็นการ craft เป็นการรวมสัตว์เลี้ยงนะฮะ สองในสี่ตัวหรือว่า ยี่สิบห้า Robux ยังจะเก็บตังค์อีกเหรอ สามร้อยห้าสิบ Robux อ๋อ อันนี้มันคือตัว Robux อยู่แล้ว ถ้าจะรวมก็คือใช้สี่ตัวหรือไม่ก็ สามร้อยห้าสิบ Robux ต่อหนึ่งตัว ใช่ไหม คือไม่ต้องใช้สี่ตัวใช้แค่ตัวเดียว ส่วนอันนี้คือตัวธรรมดาใช้ ยี่สิบห้า Robux อันนี้คือตัวเดิมนะฮะ ใช้อยู่นะครับ ตัวนี้สน็อต ตัวที่ดีที่สุดที่มีอยู่ตอนนี้ ผมมีแค่ตัวเดียว น่าจะมาจากตู้ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะฮะ เจ็ดหมื่นห้าร้อย win ตัวนี้ อ่ะ ถ้าผมรวม rebirth ไม่ใช่ rebirth ถ้าผม craft ยี่สิบห้า Robux จาก หมื่นแปดพัน จะกลายเป็นเท่าไหร่ มันบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ จาก หมื่นแปดพัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่อ่ะ นี่ไง สองหมื่นสองพัน เป็น shiny นะครับ ตัวนี้ สองหมื่นสองพัน มันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม อ่ะ ลองดูเลยแล้วกัน อืม อ้าว สุดแล้ว เป็น สองหมื่นเจ็ดพัน คือ craft ขั้นแรกเป็น shiny แล้วก็ craft อีกขั้นหนึ่งเป็น Max Evolution นะครับ สูงสุดแล้ว หน้าตาเป็นยังไง ดูสิ อืม อืม นี่ อันนี้คือร่างขั้นสุดนะครับ ขั้นสุดของตัวนี้คือ หมื่นหกพัน จาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ นี่คือตัวธรรมดา แล้วก็ อีโว มา มันก็เพิ่มขึ้นมาแค่นิดเดียวเองนะ ห้าพัน จาก หมื่นหนึ่งพัน กลายเป็น shiny แล้วก็กลายเป็นขั้นสุดนะครับ ห้าพัน ส่วนอันนี้ใช้ สามร้อยห้าสิบ Robux เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่าไม่คุ้มอ่ะ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อ่ะ ลอง อีโว สักตัวแล้วกันอันนี้ ดูว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่ เหมือนเดิมเหรอ เหมือนเดิม จาก หมื่นหกพัน กลายเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน ครับ ร่าง shiny หน้าตาเหมือนเดิม เปลี่ยนเอฟเฟกต์ เปลี่ยนเอฟเฟกต์นิดหน่อย ไม่เปลี่ยน เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย หน้าตาไม่เปลี่ยน พลังสูงขึ้นมา ไอ้ขั้นหนึ่งมา Max Evolution เป็น สองหมื่นห้าพัน นะครับ จาก หมื่นหกพัน เป็น สองหมื่นห้าพัน แต่ว่าหน้าตาเหมือนเดิม หน้าตาเหมือนเดิม อ่า ยกเว้นตัวธรรมดา ถ้ากลายร่างแล้วคือหน้าตาเปลี่ยนไป โอเค อ่ะ นี่ สัตว์เลี้ยงชุดใหม่ ลองวิ่งดูก่อน ยังไม่ได้คลิก แสดงว่าสัตว์เลี้ยงทุกตัวจะมีร่าง Evolution หมดเลยนะครับ รวมร่างได้หมด เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ก็ยังฟาร์มยากอยู่นะครับ rebirth แล้วปรับสัตว์เลี้ยงแล้วก็ยังฟาร์มยากอยู่นะ ทั้งๆที่สัตว์เลี้ยงเก่งขึ้น แต่ speed น้อยลง เป็นเพราะอะไร ไม่เข้าใจเหมือนกัน เออ เฮ้ย ผมวิ่งเร็วขึ้นนะ ออกตัวได้เร็วขึ้น เออ แสดงว่าเขาปรับใหม่ จำนวน win ผมก็เยอะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงพลังสูง แต่ว่า top speed ทำได้น้อยลง โอ้โห โอ้โห อีกแล้ว เออ มันชอบ spawn กลับมาที่ล็อบบี้ครับ อ่ะ นี่ไง จริงด้วยครับ แถวที่หนึ่งแถวที่สอง เนี่ย กลับไปที่ล็อบบี้ก่อน แล้วก็กลับมาตรงนี้ โดนดีดกลับมา มันไม่ต่อเนื่องแต่ก็ดีนะ คือมันไม่หายไป speed ไม่หาย โอ้ ได้หลายรอบเลยครับ เฮ้ย ได้เกือบสองหมื่นเลยรอบนี้ แปดหมื่นเจ็ด โอ้ โอเค บวกหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดต่อหนึ่งคลิก มาดูนะฮะ speed สูงสุดได้เท่าไหร่ ถึงแสนห้าไหม เนี่ย win เพิ่มขึ้นนะครับ สัตว์เลี้ยงเก่งขึ้น แต่เหมือนจะได้น้อยลง เขาปรับหรือเปล่า แสนสี่นี่ไง ไม่ถึงแสนห้า คือ rebirth หนึ่งครั้งเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองอย่างนะครับ แต่ว่าใช้จำนวน win ที่เยอะขึ้นมาก มันก็ต้องชั่งใจดูว่าจะไปซื้อสัตว์เลี้ยงหรือว่าเอามา rebirth ดี อันนี้คือการแก้ปัญหาใช่ไหม ไม่ได้แก้ที่ map แต่แก้ที่ระบบเลย ถ้าล้มเมื่อไหร่ปุ๊บ ดีดมาที่ล็อบบี้ แล้วก็ค่อย warp กลับไป รอบนี้บวกสองร้อยแปดนะครับ ไม่ถึงแสนห้าครับ เป็นไปได้ยังไง จำนวน win ผมแสนหนึ่งเลยนะ เยอะกว่าเดิม เยอะกว่าก่อนหน้านี้ แล้วสัตว์เลี้ยงก็คือเก่งขึ้น ห้าตัว แต่ speed สูงสุดได้แค่แสนสี่ไม่ถึงแสนห้า มันต้องมีอะไรแปลกๆแล้วแบบนี้ แต่ข้อดีก็คือไม่ติดแล้วนะฮะ ไม่วิ่งไปล้มไป ถึงแม้ว่าจะล้มก็คือไปที่ล็อบบี้แล้วกลับมาใหม่ แล้วก็ออกตัวได้เต็ม speed นะครับ คือ speed เราแรงเราควรจะวิ่งออกตัวได้ดีใช่ไหม ไม่ใช่ว่าตามหลังเพื่อน อ่ะ แต่ปัญหาคือ win ก็ยังฟาร์มยากอยู่ เพิ่งเห็นมี boost ด้วยครับ เฮ้ย อันนี้ช่วยได้ boost คูณสอง win คูณสาม win ฮะ สิบห้านาที เฮ้ย ราคาไม่แพง สิบห้านาที ยี่สิบห้า Robux อันนี้ สามสิบห้า Robux มีเพิ่มโชคด้วย แล้วก็บวกอีกหนึ่งร้อยอัตราเร่งนะฮะ สี่สิบห้านาที เอ้ย สิบห้านาทีเหมือนกัน สี่สิบห้า Robux อย่างนี้ win ก็ได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันราคาแพงไง สองพัน กว่า Robux ยังไม่ได้คลิกนะฮะ speed สูงสุด แสนหนึ่ง ไม่เป็นไร มาดูซิจำนวน win จะได้เท่าไหร่ คูณสองคูณสามนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่แสนหก แสนเจ็ด อะไรเนี่ย วิ่งไม่ได้ ผมกดแล้วนะไม่ไป ลุกขึ้นมาแล้วกลิ้งตลอด ไปนู่น เออ โอ้ เกม บวกสองร้อยสามสิบสองนะฮะ เนี่ยครับ ดูครับ speed มันเหมือนขึ้นช้า top speed เห็นไหมครับ แสนสอง นี่คือจำนวน win เยอะกว่าเดิมนะเมื่อกี้ แสนเจ็ด โอเค ดูจำนวน win จะเยอะขึ้นไหม อ้าว speed speed อันนี้อีกแล้ว ไม่ขึ้น ยังอยู่ครับ อาการ speed ไม่ขึ้น เนี่ยต้องมาอันนี้ก่อน มาเริ่มรอบใหม่ มาเริ่มรอบใหม่ speed ถึงจะไป โอเค อือฮึ อ่ะ หลุด map <laughs> ได้ประมาณ สามหมื่น ใช่ไหม ถึงไหม สี่หมื่น คือถ้าเกิดไม่ตก map เนี่ยน่าจะได้อยู่ สี่หมื่น รอบหนึ่ง อ่ะ คว่ำ ล้ม จากแสนเจ็ด ได้เป็น สองแสนหนึ่ง นะฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดตู้นี้ดีกว่า สองแสนห้า แล้วก็ อีโว นะครับ เปิดสักตัวหนึ่ง เพราะว่ามันเริ่มฟาร์มได้แล้ว และจำนวนสูงสุดเห็นไหม อ๋อ มันถอยหลัง มันถอยหลัง ถึงว่าทำไมไม่ขึ้น น้อยกว่าเดิมอีก มันขึ้นไปแล้วมันถอยหลัง โอ้ อะไรก็ไม่รู้ ไป หัวใจหลักก็คือวิ่งไปให้สุดทางข้างบนนะครับ แถวที่สาม ให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่ามันจะได้วินเยอะจากตรงนี้ ขีดที่หนึ่งขีดที่สองไม่เท่าไหร่นะครับ ได้น้อย ต้องขีดตรงนี้ถึงจะได้เยอะ เราต้องการ สองแสนห้า คูณสามโชค มันเปิดได้แค่ตัวเดียวเองอะ่ะ มันไม่คุ้ม อ่ะฮะ อ่ะ มา ครับ สองแสนห้า คอมมอน <laughs> ตัวนี้ไม่มีรูปด้วย สองหมื่นแปด คือยังไม่อีโว ถ้าอีโว ขั้นแรกกลายเป็นชายนี่ สามหมื่นห้า อีกขั้นหนึ่ง เออ สี่หมื่นสอง โอ้โห แต่ปัญหาก็คือไม่มีรูปนี่แหละ ทำไมรูปไม่ขึ้น อ๋อ แต่ว่ามาตรงนี้ครับ ไม่มีรูปก็จริง นี่ นี่คือขั้น อีโว แล้ว เป็นหัวใจแล้วก็มีลูกดอกนะครับ ปักอยู่ โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่คือการรวมสัตว์เลี้ยงนะฮะ ก็จริงๆก็ช่วยได้นะ ถือว่าโอเคอยู่ เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางอันไม่มีรูป ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าบั๊กก็ยังมีอยู่นะฮะ วิ่งแล้วหลุด map บ้าง spawn แล้วแบบ speed หายบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ